สวัสดีนะคะเพื่อนๆวันนี้นะคะปูจะพาเพื่อนๆมาแถวอีสตันวอชิงตันนะคะ เพื่อจะมาหาเห็ด morel นะคะเพื่อนๆไม่รู้ว่าวันนี้ปูจะได้เห็ดหรือเปล่านะคะเพราะว่า เห็ด morel ทางแถบอีสตันวอชิงตันนะคะปกติปูจะมาหาช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะแต่ปีนี้ปูเห็นว่า snow นะคะหิมะนะคะมันละลายเร็วนะคะแล้วก็ แดดออกทั้งอาทิตย์เลยนะคะ สำหรับอาทิตย์นี้นะคะปูก็เลยพาเพื่อนๆขึ้นมาสำรวจแถวอีสตันวอชิงตันในวันศุกร์ เอ่อวันศุกร์ปูไม่แน่ใจว่า today วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม หรือ ยี่สิบสอง ของเดือนเมษายนนะคะเพื่อนๆปูลืมวันลืมคืนเลยค่ะเพื่อนๆนั่นนะคะ ปูก็จะพาเพื่อนๆมาสำรวจนะคะว่าแถวอีสตันวอชิงตันนะคะ เห็ด morel ออกหรือยังไม่ออกนะคะ เพราะว่าทางแถบเหนือนะคะปกติอ่ะปูจะไปหาทางภาคเหนือก่อนนะคะเพื่อนๆทางเหนือรัฐวอชิงตัน state นะคะเวลาทางเหนือหมดนะคะทางอีสตันนะคะก็จะเริ่มออกนะคะเพื่อนๆปูก็เลย ลองมาสำรวจดูนะคะ เดี๋ยวเรา ไปติดตามกันนะคะเพื่อนๆว่าวันนี้ปูจะเจอเห็ดหรือเปล่านะคะเดี๋ยวปูก็ให้เพื่อนๆดูข้างทางไปก่อนนะคะเมื่อวานนี้ปูต้องขอโทษจริงๆนะคะเพื่อนๆที่ปูพาเพื่อนๆออกไปหาเห็ดแล้วปูไม่ได้ถ่ายมากนะคะเพราะว่าปูรีบหารีบเก็บนะคะแล้วก็รีบออกจากป่านะคะเพราะว่าปูมี appointment ของหมอนะคะที่จะโทรหาปูตอนสามโมงครึ่งนะคะ แล้วปูก็ไปกันก็เกือบเที่ยงแล้วนะคะพอแล้วก็ขับรถก็ประมาณชั่วโมงกว่าชั่วโมงครึ่งนะคะกว่าจะไปถึงที่เก็บแล้วปูก็รีบลงรีบหาเคนบอกให้ปูรีบหาเพราะว่า appointment หมอก็คือเขาจะต้องโทรมาหาเราประมาณสามโมงครึ่งที่นี่นะคะถ้าเกิดหมอเขานัดแล้วเขาจะโทรมาตามเวลาเลยนะคะเพื่อนๆแล้วปูก็เลยต้องรีบออกจากป่า ที่ปูเก็บเห็ดนะคะเพื่อจะมาหาสัญญาณโทรศัพท์นะคะเพราะว่าในป่าที่ปูไปหาเห็ดมันไม่มีสัญญาณค่ะเพื่อนๆสมมุติถ้าเกิดปูพลาดหมอไปเนี่ยก็คือว่าปูก็ไม่รู้จะไปตามหมอยังไงนะคะเพื่อนๆ ดังนั้นปูก็เลยไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูตอนที่ปูเก็บเห็ดมากนะคะ วันนี้นะคะ ถ้าเกิดปูเห็นเห็ดหรือปูเจอเห็ดนะคะ ปูก็จะถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ เพื่อนๆเดี๋ยวปูจะบอกเพื่อนๆอีกทีหนึ่ง สำหรับวันนี้นะคะ เพราะว่าวันนี้ปูไม่มี appointment อะไรนะคะ ตั้งใจที่จะมาหาเห็ด morel นะคะ มาสำรวจมันไว้ก่อน นี่นะคะ ข้างๆทางก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ช่วงนี้ก็คือว่ามันเข้าสู่หน้าสปริงนะคะ แล้วก็มันจะ เข้า summer นะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นหน้าที่ใบไม้ดอกไม้เริ่มออกนะคะ เพื่อนๆ ข้างๆทางก็จะดูสวยนะคะ แล้วก็จะดู ผิดแปลกจากช่วงหน้าหนาวนะคะ เพื่อนๆ ตอนที่ปูพา
Skykomish.
พาเพื่อนๆมานะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆ แม่น้ำค่ะ ตอนที่ปูพาเพื่อนๆมาช่วงหน้าหนาวนะคะ แถวนี้นะคะจะไม่ค่อยมีใบไม้นะคะ แต่ตอนนี้ก็คือใบไม้เริ่มขึ้นแล้ว ข้างทางก็จะสวยงามนะคะ เพื่อนๆ เราดูไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เพื่อนๆ ดูวิวกันไปก่อนนะคะเพื่อนๆ ถนนเส้นนี้ที่ปูมา เรียกว่า Stevens Pass นะคะเพื่อนๆ Highway number two ค่ะ เพื่อนๆคะ ตอนนี้ปูมาถึงป่าเห็ดแล้วนะคะ ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ก็เป็นป่าแบบนี้นะคะ แต่ปูก็ไม่รู้ว่าวันนี้ปูจะเจอหรือเปล่านะคะ เพราะว่า ปูลงรถมาปูเห็นหิมะมันยังไม่ละลายหมดนะคะ ปูอาจจะมาเร็วกว่า กำหนดที่มันจะออกนะคะ เพราะว่าปูก็บอกไว้แล้วว่า มันจะออกช่วงเดือน พฤษภาคมนะคะ ประมาณ อาทิตย์แรก อาทิตย์ที่สอง อาทิตย์ที่สามนะคะ แต่ พอดีปูว่างนะคะ ปูก็เลยมาสำรวจไว้ก่อน รอบๆบริเวณก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราเดินไป ดูด้วยกันนะคะ เพื่อนๆว่าวันนี้ปูจะเจอ หรือไม่เจอนะคะ ไปค่ะ ไปกันเลยค่ะ เพื่อนๆคะปูเจอเห็ดอันนี้นะคะ อยู่ตามพื้นดินนะคะ แต่ปูก็ไม่รู้ว่ามันคือเห็ดอะไรนะคะ มันกำลังออกเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวปูจะเด็ดให้ดูนะคะ มือปูใหญ่กว่าเห็ดอีก น่าจะเป็นเห็ดพิษค่ะ กินไม่ได้นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ ป่าไฟไหม้นะคะ วันนี้ปูมาป่าไฟไหม้นะคะ ลักษณะป่าเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ สโนว์ยังมีอยู่นะคะ แต่พื้น พื้นดินมันแห้งค่ะเพื่อนๆ ไม่แน่นะคะ อาจจะเจอ มัสลูม เพื่อนๆคะปูเจอแต่เห็ดอันนี้นะคะ ขึ้นเต็มไปหมดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แต่ไม่ใช่เห็ด morel นะคะ ไม่ใช่เห็ดที่เราตามหานะคะ นะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะ เต็มพื้นเลยค่ะ กินไม่ได้ค่ะ เราไปตามหาเห็ด morel กันต่อนะคะ เพื่อนๆคะ ตกลงป่านี้เราไม่เห็นเห็ด morel นะคะ สงสัยเราจะมาก่อนกำหนดนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เรามาสำรวจไว้นะคะ ค่อยๆศึกษาเรียนไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะรู้ว่าเห็ด morel มันจะออกช่วงไหนช่วงไหนนะคะ ปีนี้ปูลองมาก่อนมันก็ไม่ออกนะคะ เราต้องมาตรงตามเวลาที่มันเคยออกนะคะ ก็ประมาณอีกสักสองอาทิตย์ ปูอาจจะกลับมาใหม่นะคะเพื่อนๆ เพราะป่านี้ปูเคยหาแล้วได้ค่ะ นี่นะคะ ลักษณะรอบๆเป็นแบบนี้นะคะ ติดถนนป่าไฟไหม้ปูเห็นแต่เห็ดไอ้ดอกที่ปูที่ปูถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ มันขึ้นเต็มไปหมดเลยค่ะ แต่มันเป็นเห็ดพิษนะคะ กินไม่ได้ มันขึ้นก่อน เห็ดที่เราต้องการมันยังไม่ขึ้นนะคะนี่นะคะ ปูเจอแต่เห็ดอันเนี้ยนะคะ ขึ้นเต็มไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ปูก็ว่ามันเป็นเห็ดพิษนะคะ แต่ปูว่าสัตว์พวกกวางพวกอะไรก็คงจะลงมากินนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ ขึ้นเป็นกลุ่มเลยนะคะ สรุปป่านี้ปูไม่เจอเห็ดนะคะเพื่อนๆ เราก็ไปหาที่ใหม่กันนะคะ เดี๋ยวปูจะพาเพื่อนๆสำรวจที่ใหม่นะคะ ดูสิคะว่าวันนี้ปูจะได้เห็ดหรือเปล่า บางครั้งปูไปหาเห็ดนะคะ ปูก็ไม่ได้เห็ดเสมอไปนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าการหาเห็ดนี่เหมือนว่าเราต้องไปสำรวจป่าก่อนนะคะ กว่าเราจะเจอที่เก็บเห็ดที่เยอะๆนะคะ เพื่อนๆ เราก็ต้องลองผิดลองถูกนะคะ ความอดทนค่ะเพื่อนๆ เหนื่อยแค่ไหนก็อดทนค่ะ แต่เวลาเราเจอป่าเห็ดแล้วมันสนุกค่ะเพื่อนๆ มันบอกไม่ถูกนะคะ เพื่อนๆ สำหรับคนที่ชอบเก็บเห็ดนะคะ จะเข้าใจอะค่ะ ว่ามันเหนื่อยแค่ไหน ไกลแค่ไหนก็ไปนะคะ ถ้าเราเจอป่าของเราอะนะคะ แต่ถ้าไม่เจอป่าของเราเนี่ย เดินนิดเดินหน่อยก็เหนื่อยแล้วค่ะเพื่อนๆ ถ้าเจอป่าเห็ดนะคะ เดิน เดินยังไงเดินทั้งคืนทั้งวันก็ไม่เหนื่อยนะคะโอเคค่ะ เดี๋ยวปูจะมูฟจากป่านี้ไปอีกป่าหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปเจอกันค่ะ ตอนนี้ปูมาถึงป่าที่สองกันแล้วนะคะ เพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ป่าที่สองก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะและแล้วเราก็มาถึงป่าที่สองกันแล้วค่ะเพื่อนเพื่อน แต่ปูก็ยังไม่เห็นเห็ด morel โผล่มาให้ปูเลยนะคะ โอ้เพื่อนเพื่อนปูเจอเห็ด morel แบบ fake นะคะ เพื่อนๆแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เดี๋ยวกันนะคะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะคะเพื่อนๆ เห็ด morel fake นะคะ ไม่ใช่เห็ดจริงนะคะ เพื่อนๆ กินไม่ได้นะคะ กินแล้วตายนะคะ เห็ดตัวนี้ เดี๋ยวปูจะลองหาอีกสักนิดนึงนะคะ เผื่อจะเจอนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นไหมคะ พื้นดินนะคะ มันแห้งค่ะเพื่อนๆ ลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็คิดว่าพื้นดินมันแห้งนะคะ แต่มันยังไม่ถึงเวลานะคะ ไม่ถึงช่วงเดือนของมันนะคะ มันก็ไม่ขึ้นให้เรานะคะ เพื่อนๆ ถึงพื้นดินจะแห้งก็ตามนะคะ เพื่อนๆ เห็ดอันนี้จะออกตามช่วงฤดูกาลนะคะ แล้วก็ออกตาม อ่า ทางแถบด้วยนะคะ แถบนี้นะคะ มันจะออกช่วงเดือนพฤษภานะคะ นะคะปูเห็นแดดมันออกดีนะคะ แล้วก็ก็เลยขับรถมาสำรวจนะคะ แต่พอมาถึงพื้นดินบางบางที่ที่ปูเคยเก็บได้นะคะ มันก็แห้งนะคะ เพื่อนๆ มันไม่มี snow มันไม่มีหิมะแล้วนะคะ แต่มันก็ไม่ขึ้นค่ะ เพราะว่ายังไม่ถึงช่วงฤดูกาลของมันนะคะ แปลว่าวันนี้ป่าที่สองปูก็ฟาวอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ ปูไม่เจอนะคะ เจอแต่ดอกพังโคนนะคะ ดอกสนนะคะ เดี๋ยวปูจะลอง move ไปที่ใหม่นะคะ เพื่อนๆ ว่าปูจะเจอเห็ดอะไรบ้างนะคะ วันนี้ ไม่ท้อค่ะเพื่อนๆ ไม่ท้อค่ะ หาไปเรื่อยๆนะคะ หาจนกว่าจะเจอนะคะ คนที่หายังไม่เจอนะคะ ปูเป็นกำลังใจให้นะคะ เพื่อนๆ หาสำรวจแบบปูอะค่ะ เพื่อนๆ สำรวจไปเรื่อยๆนะคะ สักวันก็ต้องเจอนะคะ อากาศดีมากเลยค่ะ ร่มค่ะ เย็นด้วยนะคะ เพื่อนๆ เย็นสบายค่ะ เพื่อนๆคะ ตอนนี้นะคะ ปูขับรถมาถึงเมืองเลเวนวูดนะคะ ที่ปูเคยถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆดูตอนที่หน้าที่มี snow นะคะ ตอนนี้มันไม่มี snow แล้วนะคะ เพื่อนๆ ปูขับรถมาเรื่อยๆเลยค่ะ ปู skip นะคะ หาเห็ดค่ะ เพราะว่ามันปูหาสองที่สามที่นะคะ มันไม่มีค่ะ ปูขับรถ ปูก็เลยขับรถเลยมาที่เมืองท่องเที่ยวนะคะ ก็คือเมืองเลเวนวูดนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ คนเยอะมากเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ ช่วงอ่าสปริงนะคะ summer นะคะ คนจะเยอะมากค่ะ ตอนนี้ปูติดไฟแดงอยู่นะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะ เห็นไหมคะ รถเต็มไปหมดเลยค่ะ ตอนช่วงมี snow นะคะเอ่อ town นี้ก็คือจะไม่ค่อยมีคนมาเท่าไหร่นะคะ แต่พอช่วง snow แล้วก็ทุกคนเกือบทุกคนนะคะ ที่ได้ฉีดวัคซีนครบสองเข็มเขาก็จะมาเที่ยวกันนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ เราจะเห็นตามโรงแรมนะคะ ตามที่พักตอนนี้คือ นะคะ
That's where we usually go.
hotel นะคะ เริ่มมีคนมาเข้าจองแล้ว แล้ววันนี้ก็คือเป็นวันศุกร์นะคะ weekend นะคะ ก็จะมีรถมีคนมาเที่ยวนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ เพื่อนๆ town ปูให้เพื่อนๆดูนะคะ วันนี้ปูไม่ได้ลงอ่าไปข้างล่างนะคะ ปูจะให้เคนขับรถสำรวจดอกอ่าแอปเปิลนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูตามข้างทางกันเลยค่ะ
That's just public parking.
Well, good. I wasn't sure if we missed it.
เพื่อนๆคะนี่นะคะ แถบนี้เขาจะปลูกต้นแอปเปิลกันนะคะ เนี่ยดอกมันกำลังจะบานนะคะ แต่มันยังไม่บานมากนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะสองข้างทาง แล้วก็บนภูเขานะคะ ชมดอกแอปเปิลกันไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เพื่อนๆวันนี้ ไหนๆก็ไม่ได้เห็ดแล้วออกเดินทางเที่ยวกันต่อเลยนะคะ เพื่อนๆนี่นะคะ ดอก แอปเปิลค่ะ เพื่อนๆคะตอนนี้นะคะ ปูก็พักเบรกนะคะ ปูจะทานข้าวกลางวันกันนะคะ โดยที่ปูมีนะคะ นี่นะคะกระติกน้ำแล้วก็พวกของดื่มเออพวกน้ำดื่มนะคะ เพื่อนๆแล้วก็กล้วยนะคะ อันนี้ก็คือน้ำดื่ม แล้วก็ในกระเป๋าสีน้ำเงินนี่ปูก็จะมีพวกอาหารนะคะ ที่ปูทำมาเมื่อเช้านี้นะคะ เดี๋ยวปูจะให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง นี่นะคะ เพื่อนๆอาหารที่ปูเตรียมมานะคะ ก็จะมีไข่เจียวนะคะ แล้วก็ผัดเนื้อใส่ถั่ว แล้วก็นี่นะคะเพื่อนๆ
Oh, sticky rice.
นี่นะคะ ลูกชิ้นนึ่งค่ะ แล้วก็ไส้กรอกที่ปูทำนะคะ ปูก็อบมาด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็มีผักนะคะ เพื่อนๆ แค่นี้ค่ะ แล้วก็ข้าวเหนียวนะคะ ที่ปูเตรียมมา เดี๋ยวปูขอตัวทานข้าวกับเคนก่อนนะคะ เพื่อนๆ